เรื่องของการจับกุมนะครับน้ำมันเถื่อนก็มีมานำเสนอกันเรื่อยๆเลยนะครับ
ค่ะ
ซึ่งล่าสุดนะครับสรชลเขต3นะครับก็ร่วมกับศุลกากรภูเก็ตนะครับจับกุมน้ำมันเถื่อนนะครับรวมค่าของกลางเนี่ยกว่า8ล้านบาทนะครับซึ่งก็จับกุมได้ขณะที่มีการขนถ่ายน้ำมันครับ ที่ด่านศุลกากรตำบลวิชิตนะครับนาวาเอกนันทพงศ์มาลารัตน์นะครับรองเสนาธิการศูนย์ประสานงานการปฏิบัติในการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลเขต3หรือว่าสรชลเขต3นะครับก็ร่วมกับเจ้าหน้าที่ด่านศุลกากรภูเก็ตแถลงข่าวจับกุมเรือน้ำมัน1ลำนะครับพร้อมรถยนต์พ่วงบรรทุกน้ำมัน1คันแล้วก็น้ำมันดำนะครับลักลอบหนีศุลกากรในจำนวนถึง 30,000 ลิตรเลยทีเดียวนะครับมูลค่ารวมๆแล้วก็8ล้านบาทครับ
โดยการจับกุมครั้งนี้นะคะก็จับกุมได้ที่ท่าเทียบเรือบ้านบ่อม่วงนะคะที่อำเภอคลองท่อมจังหวัดกระบี่ค่ะ
ครับ
จับกุมตอนที่เขากำลังขนย้ายกันอยู่ด้วยนะคะจับกุมได้นายบุญเพ็งพรหมเจือค่ะเป็นผู้ควบคุมเรือแล้วก็มีลูกเรือสัญชาติไทยอีก1คนและยังมีนายอัธชัยหอมทรัพย์เป็นคนขับรถยนต์พ่วงนะคะโดยผู้ต้องหาให้การรับสารภาพนะคะว่ามีนายทุนสัญชาติไทยนี่แหละเป็นผู้จ้างวานให้ตนนะคะมารับซื้อขายน้ำมันที่บริเวณจังหวัดกระบี่นั่นเองโดยเจ้าหน้าที่ก็ได้มีการแจ้งข้อกล่าวหากับผู้ต้องหานะคะว่ากระทำความผิดตามกฎหมายศุลกากรค่ะฐานลักลอบนำสินค้าน้ำมันดำหรือว่าน้ำมันเตานะคะซึ่งรู้อยู่แล้วว่าของที่นำเข้ามาไม่เสียภาษีเป็นของต้องห้ามเป็นของกำกับเป็นของที่ไม่ผ่านศุลกากรโดยถูกต้องนั่นเองนะคะก็จับได้พร้อมกับของกลางทั้งหมดแล้วก็จับกลุ่มตัวลูกเรือคนขับรถยนต์พ่วงบรรทุกน้ำมันรวมทั้งหมด3คนนะคะ
ครับ ครับ ครับ
นำส่งกรมศุลกากรเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ
ก็ เรียกได้ว่าเป็นการร่วมมือกันนะครับระหว่างสรชลเขต3นะครับแล้วก็ ทัพเรือภาคที่3แล้วก็หน่วยสืบสวนปราบปรามภูเก็ตกรมศุลกากรนั่นเองนะครับในการร่วมกันประสานงานจับกุมได้นะครับ